ซ้อใหญ่ตอนที่22คืนนี้เป็นคืนที่ทุกคนไปงานเลี้ยงของเดเนียล เดเนียลจัดงานเลี้ยงขึ้นมาเพราะต้องการให้คนในวงการมาเฟียของเขารู้จักมีนในฐานะ ซ้อใหญ่ของเขาเอง และทุกคนจะเรียกมีนแบบนั้น และที่สำคัญ ซอที่เป็นพ่อของเดเนียลก็จะประกาศตัวลูกชายคนใหม่ ซึ่งเป็นลูกคนละแม่ของเดเนียลก็คือคาว คนในวงการมาเฟียทุกคนไป รวมถึงคนที่ไม่ชอบหน้าอย่างโทนี่และวิลเลียม เขาจำต้องไปโทนี่ไปรับปอตั้งแต่ตอนค่ำ เพื่อรับปอมาแต่งตัวที่บ้านของเขา ปอจ้องหน้า อะไรของคุณเนี่ยให้ใส่ชุดเหมือนกันเดะ เราเป็นแฝดกันเลยไง โทนี่มองปากน้อยๆที่พูดขมุบขมิบ มันน่านักจริงๆนี่เขารับมา เพื่อจะให้ใส่ชุดที่เหมือนกันได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ ยอมรับแหละว่าห่วงเมีย ไม่ใช่ถึงไม่ใช่เมียก็ใกล้จะเป็นเมียแล้ว เพราะปอดูสวยมากกว่าหล่อ และปอก็เหมาะสมกับเขาที่สุดเหมือนสมบัติชิ้นหนึ่งที่เขาได้ครอบครอง ใส่ไปเถอะหน้า เดี๋ยวก็ไม่ทันงานเลี้ยงพอดีไม่อยากไปหรือไง ก็อยาก ใส่ชุดอื่นไม่ได้หรอไม่ชอบสีดำเลย เฮ้ย จะใส่ชุดไหนก็เลือกเอาละกัน ชายหนุ่มพยักหน้าให้ลูกน้องจากนั้นลูกน้องก็เดินขบวน ถือเสื้อมาให้กับปอเลือก ปอถึงขั้นกับลุกพรวดพราดด้วยความตื่นเต้นโอ้โหเตรียมไว้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไงก็เลยต้องเตรียมไว้ เรื่องมากอะไรนะ เปล่า ไม่ทันไรเจ้านายก็ส่อแววกลัวเมียซะแล้วโจ๊กแอบขำไอ้โจ๊กครับเจ้านาย วันนี้แกเฝ้าบ้านไม่ต้องไป เจ้านาย ทำไมไม่ให้ผมไปผมไม่ใช่หมานะครับ เออแต่ฉันจะให้แกเป็น หรือว่าแกมีปัญหา ไม่มีครับ โจ๊กก็กลายเป็นที่รองรับอารมณ์ของโทนี่ แต่ปอดันเลือกสีฟ้า ทำให้โทนี่ ถึงกับ เพราะเขาก็ต้องใส่สีฟ้าด้วยเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ ปอแอบขำแต่เขาก็หล่อใช่เล่น หล่อมาก ถ้ามองเรื่องราวร้ายๆที่เขาทำไว้กับตัวเอง โทนี่ก็เป็นคนใช้ได้คนหนึ่ง แต่ หน้าตานี่มันสูสีกับความโหดที่เขามีอยู่ มองอะไรไม่ต้องอึ้ง มีแฟนหล่อก็ต้องทำใจอ้อไม่ใช่แฟนสิคู่มั่น หรือว่าอาทิตย์หน้าเราจะแต่งงานกันดี จะบ้าหรือไง พ่อแม่ฉันยังไม่รู้เลยอะไรนะ เปล่า ไปกันเถอะ โทนี่พูดพร้อมกับคว้าเอว ของปอ ปอถึงกับสะดุ้งว่าเขาเล่นตะปบเอวซะขนาดนั้นจะไม่ตกใจและแถมยังรั้งเข้ามาจนแนบชิด ปอใช้มือดันหน้าอกเขาไว้นี่ทำอะไรให้มันเบาไม้เบามือหน่อยใช่ไหม ยังเห็นฉันเป็นคู่หมั้นอยู่ไหมเนี่ย ก็เห็นก็หวง ก็ ขอโทษแล้วกัน ลืมไปว่าบอบบาง เฮ้ยจับนิดจับหน่อยก็แดงไปทั้งตัว อีกหน่อยคงต้องมีหมอไว้ประจำบ้านละมั้ง นี่ ต้องมายุ่งเลย ฉันไม่ได้บอบบางขนาดนั้น ก็มันจริงไหมล่ะ จะคืนเข้าหอสงสัยต้องให้หมอมานอนข้างเตียง จะบ้าหรือไงทำไมถึงพูดชัดอย่างนี้ฉันไม่มีวันเข้าหอกับนายหรอกนะ ก็ลองดูดีไม่ดีจะเข้าหอก่อนแต่งงานอีก นี่ก็มั่นกันแล้วถือว่า มันก็ พอเลยหยุดพูดไปงานเลี้ยงได้แล้วแล้วห้ามคิดอะไรอย่างนี้อีกไม่งั้นฉันจะถอนมั่น ก็ลองถอนดูสิพ่อจะจับถอดให้หมดเลย อะไรนะ เปล่า ไม่คิดแล้ว จากนั้นทั้งสองก็นิ่งเงียบจนมาถึงงานเลี้ยง ปอควงแขนโทนี่เข้าไปในงานเมื่อทุกคนเห็นคู่นี้ช่างเหมาะสมกันจริงๆ และดูเหมือนว่าโทนี่ต้องการจงใจมาโชว์ปอในงานนี้ด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ชอบเดเนียล แต่พอเขาเห็นปอเท่านั้นก็รีบปรี่เข้ามาทักด้วยความดีใจ จับมือของปอไม่ยอมปล่อย โทนี่ที่ยืนอยู่ข้างๆถึงกับขมวดคิ้วตาเขม็ง หนังตากระตุก เอาเป็นว่า ไม่ว่าจะหนังตา ขามันก็กระตุกด้วย ปอเหลือบมองคู่มั่น ก่อนที่จะ ดึงสติเขาเอาไว้ใช่สิต้องบอกให้เขาใจเย็นๆหมอนี่มันโคตรโหด ปอคิดว่าจะไม่มาซะแล้วก็ต้องมาสิ งานดีของเพื่อนนี่นา แล้วไปนั่งด้วยกันได้ไหม คือว่า คงไม่ได้หรอก ปอมากับผม เขา คือใครกันเหรอ เขาถามอย่างกวนๆทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าโทนี่เป็นคู่หมั้นของปอ คู่หมั้นผมน่ะ คงไม่ได้หรอกนะ ว่าเสียดายจัง เอาไว้คราวหน้าก็ได้นะ ตอนคู่หมั้นเผลอๆ เขาพูดกวนๆทิ้งท้ายก่อนไป ทำให้ปอนี่ ถึงกับต้องรับศึกหนัก เมื่อปอ โดนโทนี่ โอบไหล่และดึงเข้ามาใกล้ จนแน่นไปหมด นี่นาย นายจะบ้าหรือไง หึงอะไรไม่เข้าท่า ก็หึง ถึงฉันจะไม่ได้ชอบแต่นายเป็นของฉันฉันก็ต้องหึง คนไม่ได้ชอบอะไรหึงโอ๊ยปวดหัวชะมัด ปอพูดพร้อมกับพยายามแกะมือเขาออกแต่เขาก็ไม่ยอมปล่อย จากนั้น จากโอบไหล่ก็มาจับมือ ลากปอไปทุกที่ เขาอยู่ที่ไหนปอต้องอยู่ที่นั่น เอาทำมีนถึงกับแอบหัวเราะ หัวเราะอะไรมีน ขำเพื่อนน่ะ เดเนียล ถ้าโทนี่เขาเป็นคนดีก็ดีสิเนาะ ปอมันจะได้มีความสุข ดูเขาจะรักปอมาก นิสัยอย่างมันนะแก้ยาก พี่รู้ดี ความรักจะทำให้คนเปลี่ยนได้ไหม มีนถามพร้อมกับเงยหน้ามองเดเนียล เดเนียลรู้ว่าคำถามนี้คงไม่ใช่คำถามเฉพาะโทนี่เท่านั้น มีนตั้งใจจะถามเขาด้วยหรือเปล่า ได้สิ ความรักเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างแหละ เปลี่ยนแปลง เพราะคนที่เรารัก ผมดีใจจัง แต่ก็ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนใครนะ ขอแค่รักกันแล้วก็ไม่ทำลายกันก็พอ มีนพูดแบบนี้ทำให้เดเนียลถึงกับฉุกคิด นี่มีนกำลังสงสัยอะไรในตัวเขาหรือเปล่า มีนกำลังแคลงใจในตัวเขา ซึ่งเขารู้ดีว่าวงการมาเฟีย มันก็เป็นอย่างนี้ แต่สำหรับมีนแสดงออกอย่างเห็นได้ชัด เจาะจงพูดให้เขารู้ตัว อย่าคิดมากเลย วันนี้เป็นวันดีของเรานะ ทุกคนจะได้รู้จักมีน ได้รู้จักเขา ทางบ้านของมีน ในห้องทำงานของอานัยกำลังถูกรื้อค้นจากบุรุษชุดดำ และนั่นมันทำให้บุรุษชุดดำถึงกับผวาเมื่ออยู่ๆไฟในห้องก็เปิดสว่าง เขารู้ดีว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน นอกจากม่อนและเบลเพียงสองคนเท่านั้น วางของในมือลงให้หมด จะคิดว่าแกจะเอาอะไรไปได้สักอย่างเดียว เขาหันมาเห็นม่อนกำลังถือปืนจ้องหน้า ชายชุดดำที่ลักลอบเข้ามาในห้องทำงานของอานัยก็คือเพชรนั่นเอง เพชรถูกกระชากหน้ากากที่สวมใส่ นึกแล้ว ว่าต้องเป็นเพชร ม่อน ฟังก่อนนะ ไม่ต้องเข้ามา คุกเข่าเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มคุกเข่าลงต่อหน้าม่อน ทำอย่างนี้หมายความว่ายังไง นายเป็นตำรวจอย่างที่ฉันสงสัยใช่ไหม ม่อนพยายามเก็บน้ำตาเมื่อรู้ว่าผัวเป็นตำรวจ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นได้ชัด รอที่เขายอมรับเท่านั้น ใช่ ฉันเป็นตำรวจ แล้วฉันก็ได้หลักฐาน เอาผิดนายอนัยแล้ว อย่าคิดว่าจะเอาไปได้ ถ้านายจะเอาไป นายต้องฆ่าฉันซะก่อน ม่อนรู้ว่าเขาไม่อาจสู้ต่อนายตำรวจ ถ้าเขาไม่มีอาวุธ และถึงยังไง ตำรวจคนนั้นก็เป็นผัว เขาจะไม่ให้เพชรได้หลักฐานอะไรไปทั้งนั้น แต่จะให้หนีไป แต่นายตำรวจหนุ่มที่ขึ้นชื่อว่าผัวกลับสู้ แย่งปืนในมือมาได้ และนั่นมันทำให้ม่อนโมโหมาก สองมือทุบที่อกเขา เพราะหลังจากที่เขาแย่งปืนเขาก็ดึงม่อนเข้ามากอด ม่อนกัดทุบต่อยแต่ผัวไม่สู้เลยก็กลัวเมียจะเจ็บ สองมือทุบศีรษะผัวดังป้งป้งจนเขาต้องทรุดตัวลงไป มือที่กอดอยู่ก็ปล่อยแล้วเอามือมาบังที่ศีรษะตัวเอง โอ้ยเจ็บนะเมียจ๋า ออกไปเลยนะนายคิดจะทำอะไร จากนั้นก็เจอแข้งของเมียเขาให้ทำให้ตำรวจหนุ่ม ถึงกับ นอนไปกองที่พื้นก็แข้งเมียใช่เบาๆที่ไหน ใครบอกว่าม่อนสู้ไม่เก่ง นอกจากฉลาดแล้วฝีมือยังพอตัวถึงแม้จะเทียบธนูกับปอไม่ได้ก็ตาม แต่นายตำรวจหนุ่มไม่คิดจะสู้เมีย ใช่ ผัวที่คิดจะสู้เมียก็มักจะตายเสมอรวมถึงเพชรด้วย โธ่มันสำคัญจริงๆมันเป็นหน้าที่หน้าที่เหรอหน้าที่เหรอโป๊ะก็ให้อีกทีด้วยกำปั้นน้อยๆที่เบ้าตาทำให้นายตำรวจหนุ่ม ยกมือปิดเบ้าตาข้างที่เจ็บเจ็บมาก แต่นายตำรวจหนุ่ม ก็ลุกขึ้นและเดินไปหยิบเอกสารที่ตัวเองวางไว้เมื่อครู่ ถึงยังไงเขาก็ต้องออกไปจากบ้านนี้พร้อมหลักฐาน แต่ ก็ยังหยุดชะงัก เมื่อเมียสั่งให้หยุด ถ้าก้าวออกไปอย่าหวังเลยว่านายจะได้เจอฉันอีก เขาจะหันมาสั่งลาเมีย ว่าไม่มีทางเพราะ เขาได้หลักฐานไปคราวนี้ตัวจริงของเขาจะเปิดเผย และได้จะรับม่อนไปเป็นเมียและนั่นมันจะทำให้ม่อนไม่น้อยหน้าใครแต่เมื่อเห็นเมียจะทำร้ายตัวเองเพื่อไม่ให้เขาเอาเอกสารไป วางมันลงซะ จะไปไหนก็ไปไอ้ผัวบ้า ม่อนพูดทั้งน้ำตานอง ทำให้เพชรเองก็เจ็บอยู่ไม่น้อยเจ็บปวดใจเป็นที่สุด โธ่เมีย เมียจ๋าไม่ต้องมาเรียก ต่อจากนี้เราขาดกัน ต่อให้ฉันอกหักเป็นร้อยครั้งพันครั้งฉันก็ทนได้ แกไม่ใช่ผัวคนแรกฉัน ม่อนพูดอย่างนั้นมันไม่จริงเลยสักนิด เพชรรู้ดีว่าถึงม่อนจะมีแฟนมากแต่เขาเป็นผัวคนแรก เขาเดินช้าๆเมื่อม่อนไล่ลงไปชั้นล่าง ไล่ลงไป จนเบลตกใจ เกิดอะไรขึ้นในเบล เขาเป็นตำรวจ พอม่อนพูดอย่างนี้เบลก็ถึงอ้าปากค้าง เพชรไม่จริงใช่ไหม จริง ฉันเป็นตำรวจจริงๆ โอ้พระเจ้า อยู่ๆเพชรก็เป็นตำรวจและพ่วงท้ายด้วยการเป็นผัวไอ้ม่อนมันทำให้เบลถึงกับ โอ้โห อยากจะกรี๊ดให้ลั่นบ้านแล้วตอนนี้มันก็มีไม่ใครอยู่แต่ที่สำคัญ เพชรกำลังจะไป ไอ้ม่อนแกแน่ใจนะแกไม่ได้ยินหรือไงว่าเขาก็พูดเองว่าเป็นตำรวจ แล้วตอนนี้ เขากำลังขโมยเอกสารสำคัญของคุณอนัยเพื่อเอาผิด โอ้พระเจ้าคงไม่มีตำรวจแฝงตัวมาในนี้อีกไม่งั้น ไอ้เบลจะเอาทำผัวบ้าง ไอ้เบลมันไม่ใช่ตลกนะเว้ย ม่อนพูดพร้อมกับถลึงตามอง พอหลังจากนั้น ม่อนก็ร้องไห้อย่างหนักจนเบลต้องปลอบใจ ใจเย็นๆนะม่อน แกไม่เป็นฉันแกไม่รู้หรอก ฉันอกหักนะเป็นเรื่องประจำแต่เนี่ย ฉันต้องเลิกกับผัว อยู่ด้วยกันกอดกันทุกคืนแกรู้ไหมว่าฉันมีความสุขแค่ไหน แต่แกก็ไล่เขาไปแล้วจะให้ฉันทำยังไงฉันก็ต้องเลือกระหว่างบุญคุณกับผัว ผัวหาเมื่อไหร่ก็ได้เว้ย แต่แกกำลังร้องไห้เพราะขาดผัว เออ ม่อนเข้าใจดีว่าเขาต้องทำสิ่งที่ถูกต้องต้องปกป้องเพื่อนปกป้องอานัยและทุกๆคน นายตำรวจหนุ่มกลับมาที่บ้านของตัวเองรายงานผู้บังคับบัญชาเขาทำงานพลาด ทำให้เพชรตอนนี้ รู้สึกเครียด ถึงแม้งานจะล้มเหลว แต่พวกเขาก็ยังจะสืบต่อได้อยู่ดีเพราะมีสายลับ อีกหลายคนที่ยังแฝงตัวอยู่และที่สำคัญตอนนี้เขาเสียใจมาก ที่เขากับม่อนกำลังเข้าใจผิดกัน มันไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิด แต่เขารักม่อนต่างหาก ระยะเวลาไม่กี่คืนที่เขาได้ร่วมหอลงด้วยกันมันทำให้เขามีความสุขมาก สุขจนล้น และในตอนนี้มันก็เศร้าสุดๆเหมือนตกนรกทั้งเป็น ทางด้านงานเลี้ยงธนูก็สอดส่ายสายตา เขารู้สึกว่ามีคนแปลกหน้าปะปนเข้ามาในงานท่าทางไม่น่าไว้วางใจ แต่วิลเลียมก็เดินตามเขาตลอด นั่งมันก็ได้เดินอยู่ได้เมื่อยนะเนี่ย มาเดินตามทำไม ปัญญา อะไรนะ เปล่า ธนูพูดขึ้นพร้อมกับให้ความสนใจบนเวทีแทน ซอกำลังประกาศเรื่องเขตควบคุมที่แบ่งให้กับบุตรทั้งสอง เพื่อให้รู้ว่าต่อจากนี้ถ้าใครจะมาติดต่อการค้ากับเขา ต้องติดต่อกับเดเนียลหรือว่าข่าวกันแน่ซึ่งทั้งสองก็ได้เท่าๆกันและที่สำคัญ สถานที่ ที่ข่าวได้นั้น รายได้มันกลับไม่มากเท่ากับเดเนียล งานเลี้ยงเต็มไปด้วยความคึกคืนและดูท่าจะราบรื่น เมื่อทุกคนทยอยกันกลับ ซึ่งมัดก็ได้ไปกับอานัย ตอนนี้ ปอและธนู ก็ได้ยืนข้างๆเมน กล่าวว่าจะกลับพร้อมกันเพราะเดเนียล ต้องกลับกับคราวแต่คราวขับรถออกไปแล้ว เดเนียลอยากให้มีนไปกับเขา ไปกับพี่เถอะนะ ไม่ ถ้าจะไปก็ต้องไปบ้านเขา มีนพูดแบบนี้ทำให้ธนูและปอถึงกับเมินหน้าออกไปคนละทิศละทางกับเขาเหรอ อยากจะขำเพื่อนแต่ก็เกรงใจ ก็ได้ไปก็ไป แต่เมื่อปอจะเดินตามมีนไปเท่านั้นก็ถูกโทนี่ดึงมือไว้ ไม่ให้ไป เดี๋ยวจะไปส่งเอง ไม่ได้จะไปกับมีน จะไปทำไมเราเขาก็มีคู่กันอยู่แล้ว เราก็เป็นคู่ของเรา อยากไปกับไอ้ขาวหรือว่านัดมันไว้ จะบ้าเหรอก็ไม่เห็นเลยไงว่าขาวไปแล้ว ตอนอยู่ในงานน่ะมันก็จ้องตลอด อยากจะกินกันละสิ โทนี่ ไม่มีใครเขามีความคิดแย่ๆเหมือนกับนายหรอกนะ ใช่สิฉันมันแย่มากแย่มากหรือไง นั่น มันทำให้โทนี่โมโหมาก พูดพูดจนปอต้องก้าวถอยหลังเขาก้าวตามจนกระทั่ง หลังติด กับประตูรถ เอาสิคราวนี้ไม่ไปกับเขาก็ต้องไปเมื่อเดินมาถึงรถแล้วนี่ ปอจำใจต้องนั่งไปกับโทนี่ แต่แล้ว ธนูก็ก้าวขึ้นมาบนรถ ประกบข้างโทนี่อีก ขึ้นมาทำไมเนี่ย ทำไม ฉันจะไปด้วยไม่ได้หรือไงปอ ได้สิ ปอยิ้มให้กับธนูดูเหมือนเพื่อนจะรู้ใจแต่จริงๆแล้วเขาอยากให้ธนูไปกับมินมากกว่า ให้สองคนนั่นไปตามลำพังกลัวว่าจะเกิดอันตรายแต่ดูเหมือนว่าธนูจะยิบตาให้ เหมือนจะส่งซิกอะไรบางอย่าง แต่แล้วเมื่อเขาเห็นว่าวิลเลียมก้าวขึ้นมาในรถของโทนี่เหมือนกันแต่นั่งทางด้านหน้า นั่นหมายความว่า ตัวร้ายทั้งสองอยู่บนรถนี่มีนน่าจะปลอดภัย คงไม่มีอะไรแล้ว เมื่อรถออกตัวไปอย่างรวดเร็วตามคำสั่งของโทนี่ที่ไม่ค่อยสบอารมณ์ แต่โทนี่ใช่ว่าจะอายใคร เขากลับกอดปอแน่น นายจะบ้าหรือไงเพื่อนฉันแล้วไงไม่หอมก็ดีเท่าไหร่แล้วอยากหอมคู่มั่นไม่ได้หรือไง จอดรถจอดรถเดี๋ยวนี้ปอสั่งให้เทนจอดรถ ลูกน้องของโทนี่รีบจอดตามคำสั่งทันที จากนั้นเขาลงจากรถ และลากโทนี่ลงมา โทนี่ขืนตัวแทบตายแต่ก็สู้แรงของธนูไม่ได้ ทำให้ปอแอบขำ อะไรเนี่ย ก็ฉันจะนั่งข้างไอ้ปอ ธนูพูดพร้อมกับนั่งข้างปอและนั่นมันทำให้โทนี่โมโห เมื่อเขาชักอาวุธขึ้นมาวิลเลียม ก็จับมือของเพื่อนเอาไว้ใจเย็นๆ แกจะทำอะไร ก็แกไม่เห็นมันหรือไงมันทำอะไรกับฉัน ไม่ได้โว้ย คนนี้ของฉันห้ามทำอะไรทั้งนั้น เมื่อวิลเลียมจ้องหน้าของโทนี่เขาก็ไม่สบอารมณ์ ถ้าแกไม่พอใจก็ไปนั่งข้างหน้าเดี๋ยวฉันจะไปนั่งข้างหลังเองไม่ได้เว้ย เขาเดินอ้อมเพื่อจะไปขึ้นอีกฝั่ง จะนั่งข้างปอให้ได้แต่ก็ถูกธนู ใช้มือดึงไว้ไม่อาจเปิดได้ โมโหผัวฟัดโผเหวี่ยง อ้าวจะขึ้นไม่รถน่ะ ธนูพูดเย้ยๆมันทำให้โทนี่โมโหมาก